เนี่ย สถานการณ์เป็นอย่างไร คิดดูผมว่าคนที่มีสมองคิดได้ครับ แต่ณเวลานี้เนี่ยสถานการณ์คลี่คลาย นะครับทุกอย่างเป็นไป happy ending ครับ ผมจะไม่ใช่ทนายของบิ๊กโจ๊กเลยครับ ก็ถูกครับบิ๊กโจ๊กพูดถูกที่ว่ายังไม่ได้แต่งตั้งทนายเลยถูก ไม่ผิดครับแต่ว่านัยยะสำคัญในการบอกกล่าวด้วยวาจาผมเป็นทนายของบิ๊กโจ๊กแล้ว เป็นแล้วครับไม่ใช่ไม่เป็น ไม่เป็นแล้วผมจะออกมา action ขนาดนี้ได้ยังไงแล้วก็หาว่าบิ๊กโจ๊กเทเขาไม่ได้เทผมครับ บิ๊กโจ๊กไม่ได้เทเราก็ยังคุยและสนทนากันอยู่ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไรปัญหาอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการเป็นทนายความเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำใบแต่งตั้งทนายความหรอกครับ นี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สอง มีไอ้ทนายนี่นะครับ มาบอกว่าผมเนี่ย ได้ มีการว่าจ้างผม เป็น ค่าว่าจ้างในการเป็นทนายเนี่ย10 ล้าน แล้วผมได้มา5 ล้าน เนี่ยโอ้สาธุต่อหน้าฟ้าดินถ้าผมพูดผิดขอให้ตายโหงเลย ทุกวันนี้นะครับผมยังไม่ได้เงินสักบาทเลย เพราะอะไรครับ เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นและก่อนที่เขามาหาผม คุณเซ็นสัญญาหน่อยสิคุณเอาบัตรเครดิตมาให้ผมหน่อยสิ มันทำได้เลยครับ ผมยังไม่ได้ตกลงค่าทนายความกับบิ๊กโจ๊กกับน้องๆเลยนะครับสักบาทเดียวไม่มีเลย มันพูดได้ยังไงเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจนะครับแล้วผมเสียหาย แทนที่ว่าเอ้ยมึงมาเป็นทนายความแล้วมึงมารีดไถจากบิ๊กโจ๊ก10 ล้านเอามาก่อน5 ล้านผมยังไม่ได้สักบาทเลยผมทำงานทุกวันน่ะยังไม่ได้ค่าแรงเลยครับแต่ผมก็ต้องได้ครับเพราะว่าไอ้นี้เราคุยกันให้หลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้เงินเลยอย่ามโน ไอ้คนคนนี้มันพูดไปเรื่อยเปื่อยไม่มีสาระ นะครับแล้วมีอีกคนหนึ่งก็พูดจาโอ้ยเห็นว่า5 ล้านก็รับลูกกันดีเหลือเกินแล้วก็มีอีกนักข่าวอีก2 คนเนี่ยสำนักข่าวเนี่ยก็รับลูก โหพูดจาดูถูกเหยียดหยามผมอ่ะ แล้วมาบอกว่าเนี่ยผมมาไปอยู่วัด เนี่ยทำอยู่วัดเนี่ยคดีนี้ไม่ต้องทำหรอกผมอยากจะกราบเรียนนะครับ ผมเนี่ยนะครับเป็นประธานมูลที่ทนายกองทัพธรรม ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์เนี่ยกว่า60 คดีแล้วครับ60 เรื่อง ทุกวันนี้นะครับผมจัดโครงการถวายความรู้ เรื่องกฎหมายวิชาการแก่พระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรไวยาวัจกรกรรมการวัด และประชาชนทั่วไปเนี่ย นะครับทำมา4 ครั้งแล้วครับมีพระภิกษุสงฆ์ที่ผมให้การถวายความรู้และทีมงานเนี่ย300-400 คนคุณไปดูในเพจสิครับ แล้วพระต่างๆที่ผมช่วยเนี่ย เยอะมากคุณก็เห็นผลงานผมหลวงปู่แสงวัดชลประทานหมอปลาเยอะไปหมดเลย ประธานโทษนะครับไม่ได้คิดเงินสักบาทเลย เงินเนี่ยไปถวายความรู้นี่ท่านรู้ไหมครับผมต้องจ่ายเงินจากบัญชีของผมเองเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเป็นแสนนะครับ กับเรื่องที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขามาหาขอความช่วยเหลือจากผมเนี่ยทำไมผมจะไม่ช่วยเขาล่ะครับกับพระผมยังช่วยเลย นะครับผมไม่ใช่คนแบบนั้น ไม่ใช่คนที่โอ้จะมาเอาเงินคุณรู้เมื่อเขาเดือดร้อนไม่ใช่ นะครับอย่าไปคิดแล้วตอนนี้เนี่ย ผมมีหมวกอยู่2 ใบ ใบแรกก็คืออาชีพทนายความเป็นทนายความมา38 ปี ผ่านร้อนผ่านหนาวจนในที่สุดได้รับฉายาทนายกระดูกเหล็ก ผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับผมไม่เคยเลยนะครับ ที่จะทำความชั่ว ไม่มีตราบัดสัตว์ แล้วอีกหมวกใบหนึ่งคือผมเป็นประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม นะครับช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์สามเณรทั่วประเทศผมดูแลหนึ่งในสถาบันหลักของชาตินะครับในขณะที่องค์กรรัฐเนี่ยหลายหน่วยงานสู้ผมไม่ได้เลยคุณไปดูดิ คุณไปจัดทำที่คุณดูที่ว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยไปทำอะไรไว้กับพระภิกษุสงฆ์บ้าง ให้มองครับผมไม่ได้อยู่วัด ไปกินข้าววัดไม่ใช่ผมช่วยพระศาสนาผมดูแลพระศาสนาแล้วผมถือว่าเนี่ยผมถือว่า มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเป็นทหารเอกกองทัพธรรมของพระเจ้าอโศกมหาราช ผมจึงสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดพระนอนจักรีวรมหาวิหารไงครับ ผมกองทัพธรรมเหมือนท่าน เราเป็นคนตรงไปตรงมาครับไม่ใช่เป็นคนโหยตระบัดสัตว์อย่างนี้ไม่มีครับ ผมถือศีลห้าทุกวันทุกวันนี้ผมอาราธนาศีลห้าก่อนออกจากบ้านทุกวันโดยเฉพาะศีลข้อ4ครับ มุสาและไอ้พวกที่มันพูดไอ้ผีเจาะปากมาพูดนี่แหละครับไอ้พวกนักข่าวไอ้2 ตัวเนี่ยนะครับและอีกหนึ่งคนเนี่ยนะครับ มันพูดด่าผมเนี่ย นะ ผมอาราธนาศีลห้าทุกวันเลย ผมไม่ทำหรอกครับเรื่องชั่วๆอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการทำงานของผมเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วณวันนี้เนี่ยท่านดูสิครับสถานการณ์คลี่คลาย ทุกอย่างก็คลี่คลายไปหมดอ้าวประเด็นต่อไปนะครับมีคนถามผมว่า ใครเป็นคนห้ามไม่ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกับผมเนี่ยออกสื่อ อยากรู้ไหมครับ มีคนในรัฐบาลครับ ใหญ่มาก ฮะ ผมรู้นะเป็นใครแต่ผมไม่เกลียดคุณ มาบอกบิ๊กโจ๊กว่าไม่ให้ผมสัมภาษณ์ ไม่ใช่ตำรวจนะครับไม่ใช่บิ๊กต่อด้วย มีคนในรัฐบาล บอกบิ๊กโจ๊กไม่ให้ทนายอนันต์ชัยสัมภาษณ์ แล้วให้หยุด คุณห้ามคนอื่นได้คุณห้ามบิ๊กโจ๊กได้แต่คุณห้ามอนันตชัยไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นพ่อผม คุณไม่ได้เป็นผู้บัญชาผม นะครับผมเป็นองค์กรอิสระ ผมอยากจะเรียนนะครับวิชาชีพทนายความ เป็นองค์กรเดียวครับที่คานอำนาจ ตำรวจ อัยการผู้พิพากษารวมถึงราชทัณฑ์5หน่วยงานเนี่ยเขาจะตามๆกันมาแต่เราเป็นองค์กรทนายความเดียวครับที่ฉีกออกมา เราไม่เคยตามใครครับ แล้วผมจะบอกให้นะครับ ผมภูมิใจในวิชาชีพทนายความเพราะอะไรครับเพราะวิชาชีพทนายความเป็นองค์กรเดียวที่ช่วยเหลือจำเลยผู้ต้องหาในขณะที่พวกคุณเนี่ยพวกองค์กรต่างๆเนี่ยเขาก็ตามๆกันมาสอบสวนสืบสวนไปกันมาเพราะฉะนั้นผมภูมิใจในวิชาชีพของผม นะครับผมไม่ทำหรอกครับไอ้ความชั่วๆเลวๆเนี่ยกับคนที่นั่นเนี่ยแล้วผมก็จะบอกนะครับผมไม่พูดมาก ผมฟ้องเลยต่อไปนี้เนี่ยถ้าใครด่าผมนี่ครับผมจะฟ้อง นะครับคุณเนี่ยไม่แน่จริงหรอก คนเราเนี่ยครับต้องอยู่ด้วยความเป็นจริงครับ ผมมาวันนี้เนี่ยผมไปเตรียมเอกสารนะครับแล้วผู้ใหญ่ที่ท่านจะเห็นเมื่อสักครู่เดี๋ยวมาเนี่ยท่านจะตกกระจาย double นะครับ ผมทำวันนี้เพื่อองค์กรของตำรวจนะครับ ปริศนาที่ผมเขียนไปในเพจไม่ว่าจะเป็นการยิงธนูตอนนี้ฮ่องเต้เปลี่ยนครับ ไม่ใช่สุรเชษฐ์หักพานแต่เป็นผู้ใหญ่ที่คุณจะเห็นพอคุณเห็นผู้ใหญ่คนนี้คุณก็จะ อะไรก็คุณก็ตอบได้หมด นะครับและปริศนาที่เมื่อวานที่ผมเขียนไปเรื่อง เหนือกฎแห่งกรรมเหนือฟ้ามีฟ้าเหนือโลกล่ามีธรรมเหนือธรรมมีกฎแห่งกรรมผมหมายถึงรัฐบาลชุดนี้แหละครับ คนที่เขามาห้ามผมนี่แหละ ว่าไม่ให้สัมภาษณ์ ไม่ใช่ คุณนะไม่พ้นความตายหรอกครับกฎแห่งกรรมมีจริง นะครับคุณอย่าคิดว่าอำนาจเนี่ย คนเราเนี่ย มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทา นะครับใครติใครชมเป็นเรื่องปกติธรรมดาผมไม่เคยใส่ใจผมไม่ให้ราคาไอ้พวกนี้เลย ไม่เคยคิดเป็นสาระเลยครับ ที่มันด่าผมอยู่ทุกวันนี้รวมทั้งไอ้เกรียนคีย์บอร์ดนี่ครับทั้งหลายด้วยไอ้พวกมือเร็วกว่าสมองนี่ครับถ้าละเมิดผมมากๆผมก็จะฟ้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอานันต์ชัยไม่เคยหลบหน้าใครแต่ที่ผมหลบไปเนี่ยผมต้องการทำงานแล้วเอาข่าววันนี้มาให้ท่าน ข้อมูลที่ผมฟ้องวันนี้เนี่ยครับนี่เป็นแค่ปฐมบทนะครับ
อืม
วันนี้คือปฐมบท เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่จะตามมาอีกครับ
อืม
ไอ้ทำงานตรงนี้มีต่ออีกครับมีต่อซีรีส์อีกผมไม่อยู่หรอกครับเพราะว่าตอนนี้ ฮ่องเต้ผมอ่ะ ไม่มีสั่งถอยเหมือนบิ๊กโจ๊กหรอกครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านอย่ามาถามผมนะว่าบิ๊กโจ๊กรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นทนายของบิ๊กโจ๊กแล้ว นะครับไม่ได้เป็นแล้วครับ
พี่อนันต์ชัยคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เคลียร์ใจหรือว่าได้พูดคุยกับทางบิ๊กโจ๊กไหมหลังจากที่
อ๋อไม่มีอะไรกันเลยบิ๊กโจ๊กกับผมรักกันดี
อืม
ครับผมเข้าใจเขาในหน้าที่การงานของบิ๊กโจ๊กเราเข้าใจคือเราต้องคิดนะครับว่า
ค่ะ
ไอ้ระบบราชการของตำรวจเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเนี่ย ทำงานในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่จะมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อองค์กรตำรวจแล้วที่ผมเขียนที่ผมพูดว่า
ค่ะ
นะฮะ เด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว หรือเด็ดดอกไม้ให้ดาวสะเทือน คุณรู้เปล่าว่าดาวนี่คือดาวอะไร
อืม
ดาวบนบ่าไง ใครมีดาวบนบ่าล่ะ ก็ตำรวจไง
อืม
คือผมเป็นคนผมชอบเขียนนวนิยายว่า ผมนี่เป็นคนเขียนนวนิยายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมโพสต์เนี่ยไม่ใช่ไม่มีสาระมีสาระต้องตีความให้ดีแล้วคุณจะรู้นี่ก็ตีความผิดไปหมด ดาวก็คือดาวบนบ่าไม่ใช่ดาวข้างบน นะครับ เนี่ยมันต้องให้เราอธิบายอีก
อืม
นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ย double Big Surprise เนี่ย ก็คือทนายกระดูกเหล็ก
อืม
หนึ่งคนแล้วล่ะอีกหนึ่งคืนเขาเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าเป็นใครครับมีอะไรถามไหม
ท่านคะแล้วกรณีที่มีคนต่อสายมาบอกว่าไม่ให้ออกสื่อเนี่ยค่ะเป็นคนในรัฐบาล
เดี๋ยวได้แป๊บนึง รัฐบาลครับ
เป็น
ระดับ
ระดับไหน
ใหญ่
อยู่แถวพิษณุโลกไหมฮะ
ไม่รู้ครับแต่ว่าผมว่าเป็นใหญ่ก็แล้วกันบิ๊กโจ๊กบอกว่าผมใหญ่
เป็นตำรวจไหม
เป็นพลเรือน
เป็นพลเรือนอืมมีตำแหน่ง
ไม่ใช่ตำรวจครับ มีตำแหน่งครับ
ที่เราบอกว่าเราจะดำเนินคดีกับทางป.ป.ช.เนี่ยครับเป็นเรื่องของการเลือกดวงดาวดวงหนึ่งหรือเปล่าครับที่เปลี่ยนดาวดวงใหม่อะไรแบบนี้ครับ
คุณดูดิว่าไอเพจผมอะมันมีดอกดาวเรืองอยู่หลายดอกคุณไม่เห็นเหรอ
อืม
คุณไปดูในปริศนาของภาพสิครับ เด็ดดอกไม้ให้ดาวสะเทือน
อืม
มีมือเข้าไปจับดอกทานตะวันคุณเห็นหรือเปล่ามีกี่ดอก
อืม
ผมทำอะไรเนี่ยผมเป็นคนเขียนนวนิยายไงมีปริศนาภาพหมดเลยครับ
ถ้าเกิด
ดอกดาวเรืองมันก็ร่วงโรยเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ
พี่อนันต์ชัยคะย้อนไปนิดนึงถอดข้อความออกมาได้ไหมที่เขาต่อสายมาแล้วพูดคุยกับพี่เนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่า ให้ท่านสุรเชษฐ์หักพาน นะครับหยุดให้สัมภาษณ์ รวมถึงทนายอนันต์ชัยด้วย นะครับแล้วก็เรื่องนี้ควรจะยุติได้แล้ว
อืม
ท่านสุรเชษฐ์ก็มาบอกผม นะผมก็บอกว่าหยุดได้ยังไงตามที่ผมให้สัมภาษณ์นั่นแหละครับที่หน้าศาลอาญา ว่าหยุดได้ยังไงครับตอนนี้เราอยู่ในสนามรบ พวกคุณน่ะ ยังรบอยู่เลย เห็นไหมคุณบอกกอดคอกันแต่ มีคนหนึ่งแทงทุกวัน หาเรื่องทุกวัน อย่างนี้เขาเรียกว่า สงบเลยครับ
อืม
คุณยังไม่พ้นเลย คุณยังไม่พ้นจากสนามรบเลย ความเป็นความตายอยู่เท่าทุกวันนี้ยังไม่พ้นนะครับ
พี่อนันต์ชัยครับมองว่าภาพในห้องอาหารนะครับในสถานที่แห่งหนึ่งเป็นละครไหมครับหรือว่าเป็นความจริงฮะ
ครับช่อง 7ช่อง 3ละครน้ำเน่า
มันทำให้มองไม่เห็นภาพของคนรักกันเลยเหรอคะภาพที่เกิดขึ้นในห้องอาหารวันนั้น
คืออย่างนี้ครับ คือระหว่าง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับสองเขาไม่ได้มีอะไรกัน
ค่ะ
เขาไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้นี่นะครับเป็นการเลือกตั้งผบ.ตร.
ค่ะ
ซึ่งแคนดิเดตอาวุโสสูงสุดก็คือท่านรอย
ค่ะ
ส่วนท่านสุรเชษฐ์อยู่อันดับที่ 2เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากขึ้นตามกฎหมายใหม่เนี่ยพรบตำรวจปี2565เนี่ยก็คือรอย
ค่ะ
ส่วนสุรเชษฐ์อันดับ2อันดับ3 4เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นถ้าตามกฎหมายใหม่นะที่ก็บอกว่าใช้อาวุโสและใช้ความรู้ความสามารถป้องกันปราบปรามอะไรนะฮะก็ต้องเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นท่านสุรเชษฐ์เนี่ยท่านไม่ได้กระสัน
อืม ค่ะ
ที่จะเป็นผบ.ตร.แต่คนเขาคิดกันไปเองจับแพะชนแกะแล้วนำมาทะเลาะกัน ทำแล้วก่อนที่จะมีการเลือกผบ.ตร.ก็มีเหตุการณ์ก็คือว่ามีการค้นบ้านของบิ๊กโจ๊ก กับตำรวจแล้วบอกว่าไม่รู้ก็เขาอยู่หลังสโมสรตำรวจอะทำไมคุณไม่รู้อ่ะ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงโถ่เอ้ย มันไม่ใช่หรอกคุณก็ทำเป็น
กับ
ให้มีมลทินเนี่ยผมถือว่ามีมลทินนะ
กลุ่ม
ให้ทำบิ๊กโจ๊กมีมลทิน
คนที่โทรมาเนี่ยครับคาดว่าเบื้องหลังคือบุคคลที่สั่งให้บิ๊กโจ๊กถอยหรือเปล่า
ใช่ครับ
เขามีเหตุผลอะไรครับที่เขาโทรมาเหตุผล
อ้าว ผมลุกทุกวัน คนที่อันตรายสุดคือคุณว่าคนที่อันตรายที่สุด ที่ผู้สื่อข่าวอยากสัมภาษณ์ที่สุด คุณว่าเป็นบิ๊กโจ๊กหรืออนันต์ชัย
อืม
อนันต์ชัยครับบิ๊กโจ๊กเขาไม่ให้สัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กเนี่ยผมไม่สามารถที่ไปสั่งเขาได้นะครับเท่าแต่ผมบอกกับบิ๊กโจ๊กว่าตอนนี้เนี่ยให้หยุดสัมภาษณ์ไปก่อน เพราะการสัมภาษณ์เนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือน เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วมันอาจจะให้คนอื่นเดือดร้อนเช่น นักข่าวเป็นต้น นี่ไอ้นี่คือของจริง มันเห็นอยู่แล้วครับแล้วจะสัมภาษณ์ทำไมผมถามสัมภาษณ์ทำไม มันไม่ประโยชน์หรอกครับ ครับ
การพูดจามามีลักษณะข่มทนายบ้างไหมฮะถ้าหากว่ายังเดินหน้าที่จะ ยังไงต่อไป
ผมก็บอกเขาไงผมบอกบิ๊กโจ๊กว่า คุณน่ะ มาสั่งห้ามผิดคน อานันต์ชัย ผ่านมรสุมมาแล้วครับ ไม่นั้น สำนักข่าวเดลินิวไม่ได้ให้ฉายาทนายกระดูกกระโหลก ผมเคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว อยู่ในศาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามผมถึงห้ามยุยิ่งยุเลย คุณยิ่งห้ามผมยิ่งเอาเลยแล้วการที่คุณห้ามนี่แหละ การที่คุณห้ามในวันนั้นมันจึงมีวันนี้ไง ผมจะบอกให้ถ้าคุณไม่ห้ามผมนะวันนี้ก็จะไม่เกิดพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะไม่มี การที่คุณมาห้ามผมนี่แหละ วันนี้ถึงมีไง
แล้วเขาให้เหตุผลในการห้ามยังไงอะคะ
มันเสียหายไง มันเสียหายต่อองค์กร มันเสียหายต่อรัฐบาล เขาจึงให้สัมภาษณ์นะครับ ผมเป็นคนพูดตรง
ใช่ครับการมาเดินทางมาร้องวันนี้ทางผู้ใหญ่คนเนี้ย ที่เอาผิดเนี่ยคือคนที่โทรมาเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ผู้ใหญ่ที่จะมาเดินเรื่องทางปปชวันนี้ครับเอาผิดคนที่โทรมาร้องที่โทรมาห้ามพี่เลย
ไม่ใช่ ผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ผมเข้าไปปรึกษาหารือผมก็เล่าข้อจริงให้ท่านฟัง ท่านบอกว่าเอาเลยน้อง
อืม
ผมก็เลยให้ทีมงาน ร่างเอกสารการร้องทุกข์ทั้งหมด
อืม
แล้วก็เสนอท่าน แล้วเดี๋ยวจะมีการร่างอีก
มีการร่างเรื่องอะไรบ้างครับที่มายื่นปปช
ครับร่างอีก เดี๋ยวน้องรู้ใจเย็นๆ
แล้วผู้ใหญ่ที่มาเนี่ยครับเคยเป็นอดีตตำรวจหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาคุณก็รู้ อย่าให้ผมบอกเลยมันไม่เซอร์ไพรส์ไง
ใน
ร้องทุกข์กล่าวโทษใครครับคนเดียวกันกับที่โทรมาหาไหม
แล้วถ้าเกิดหลัง
ใช่ ร้องทุกข์กล่าวโทษกับเรื่องดาวบนบ่านี่แหละครับ
ค่ะ
คนที่แต่งตั้งดาวบนบ่า
ผมก็บอกแล้วไงว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวไง
คนที่แต่งตั้งดาวบนบ่าเลยนะครับพี่
ไม่รู้คุณต้องรอครับท่านอ่ะคือผมไม่อยากพูดอะไรเดี๋ยวพอคุณเห็นท่านปั๊บคุณก็จะถึงบางอ้อทุกอย่าง มันก็จะคลี่คลายไม่ใช่ว่าผมเนี่ยนะจะกักพวกน้องนะแต่เป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่ครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเรื่องผมเป็นเพียงทนายความของท่านที่นำเสนอแค่นั้นเองผมเป็นทนายเสรีพิสุทธิ์มานี่นะครับ
ค่ะ
มันอ้างว่าผมชอบอ้างเสรีพิสุทธิ์มันก็ออก TikTok อ่ะใช่ไหมคือผมเนี่ยมันก็เป็นจริงๆและอย่างหนึ่งเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้ให้ผมเป็นตลอดชีวิตนะครับมีเรื่องก็ทำก็ตั้งทนายก็ไปไม่มีเรื่องก็ไม่ทำผมก็ไม่ได้เป็นทนายท่านเสรีแค่นั้นเอง
อืม
เป็นเฉพาะบางเรื่องบางราว ไม่รู้ครับคุณต้องไปดูเอง
แล้ว
ไม่รู้เอง
ถ้าเกิดว่าวันนี้ท่านผู้ใหญ่เดินทางมา คำร้องแล้วเนี่ยหลังจากเนี้ยเกรงกลัวว่าจะมีการแทรกแซงหรือว่าสายตรงโทรมาหาให้ฝ่ายคดี
ไม่มีทาง
อืม
เล่นกับผมกับคนผู้ใหญ่ก็ไม่มีทาง ไม่มีทางครับ
อืม
คือยากมาก
ทนายต้องการจะปัดกวาด องค์กรตำรวจ
ใช่ผมอยากให้มันเป็นไปตามกฎหมายและผมอยากให้กระบวนการของ ดาวบนบ่านี่นะครับมันบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
ผมว่าการทำงานของผมกับผู้ใหญ่ครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้องค์กรตำรวจเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมขึ้น
อืม
ในการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบรวมถึงเรื่องส่วยต่างๆเนี่ยมันรวมหมดแหละครับอยู่ในนี้หมดเลย
อืม
นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียว
อืม
ขออนุญาตถามเรื่องความคืบหน้าคดี8ตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
คือ8ตำรวจกับลูกน้องเนี่ยก็ เรา คือทั้ง8คนนี่นะครับ เขาก็บางคนเขาก็มีทนายอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ก้าวก่ายแต่คนไหนที่มีทนายเนี่ย บิ๊กโจ๊กเขาบอกว่าจะให้ผมทำผมก็ยังดูแลน้องๆทั้ง8คนอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าคนไหนที่เขามีทนายก็โอเคคนไหนที่เขามีทนายเขาอยากใช้บริการผมผมก็ว่าความให้น้องๆผมไม่ได้ทอดทิ้งน้องๆทั้ง8คนครับ
อืมอย่างถ้า
ก็ยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กการคดีแล้ว
บิ๊กโจ๊กเนี่ยเราคุยกันไม่มีอะไรต่อกันคือไม่ใช่ คือต้องเข้าใจนะว่าณเวลานี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กไม่ได้มีคดีความหรือตกเป็นผู้ต้องหานะ ในคดีเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์
อืม
ยัง นะครับเพียงบิ๊กโจ๊กเข้ามาหาผมแล้วก็ปรึกษาผมผมก็ให้คำปรึกษาไปในฐานะที่เป็นทนายแล้วก็นักกฎหมายที่ให้คำปรึกษาส่วนน้องๆเนี่ยเขามีคดีแล้วเขาเป็นผู้ต้องหาแล้วเพราะฉะนั้นกระบวนการมันก็จะเป็นกระบวนการของตำรวจอัยการและก็ศาล นั้นก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วเมื่อถึงศาลแล้วนี่แหละครับเราถึงจะมีการแต่งตั้งทนายความ แต่ต้นๆเนี่ยยังครับยังค่าทนายก็ยังไม่ได้คิดกันเลยครับ
แล้วเรื่องการฟ้องกับคนที่เข้าไปตรวจที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
เรื่องการฟ้องคนอ๋ออันนั้นเขามีทนายอีกคนหนึ่ง
อืม
ที่เขาเรียกทนายที่ทนายอู๊ดทนายอู๊ดเขาเป็นคนฟ้องที่ศาลอาญากับศาลอาญากรุงเทพใต้มันไม่เกี่ยวกับผม ผมเข้ามาหลังแล้ว
ตอนนี้ที่พี่บอกว่าพี่จะฟ้องคนอื่นอีกที่พี่เพิ่งบอกเมื่อกี้นี้เนี่ย
เดี๋ยว นี่แล้วก็มันมีที่หลังจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็จะมีอีก3เรื่องที่เราจะต้องทำแล้วก็เดี๋ยวจะบอกแจ้งนักข่าวเป็นระยะระยะระยะ
พี่คะอย่างทนายเองเนี่ยก็ออกมาให้ความเห็นแล้วก็มีการโยงไปถึงพี่หลายต่อหลายเรื่องจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายอะไรไหมคะ
ก็เก็บอยู่ครับ ผมถามว่าเขาเป็นใครอ่ะ
อืม
อ๋อผมถามดิ ระหว่างทนายกับทนายอนันต์ชัยเนี่ย คุณจะเชื่อใคร ผมเป็นทนายมา38 ปี คุณจะเชื่อก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแต่ผมเชื่อว่า คนที่เขามีปัญญา คนที่เขามีสติสมาธิ เขารู้ครับว่าเขาจะเชื่อทนายหรือจะเชื่อทนาย ผมรู้ครับ ผมว่าประชาชนคนไทยไม่ได้โง่นะครับไม่ได้โง่ก็อาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ตลกไป
อืม
หลังจากที่เรา มีการรับสายของสายชื่อน้ำครับ หลังจากนี้มีการโทรมา
ไม่โทรครับ ก็ถ้าวันนั้นนะผมจะบอกให้ถ้าวันนั้นเขาไม่โทรมาหาผมนะครับวันนี้ก็ไม่มี
น้องโทรมา น้องไม่ได้กด
ผมบอกได้เลย
ไม่กด
เหตุการณ์วันนี้ที่มีเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่เขาโทรศัพท์มานี่แหละครับแล้วผมก็นั่งตัดสินใจแล้วเอ๊ะจะบอกน้องๆนักข่าวดีไหม ผมอำตั้งนานเพราะเป็นใครเป็นตำรวจหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยบอกเลย แต่ว่าอย่าให้ผมบอกชื่อเดี๋ยวจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทเอาแค่นี้พอแล้ว นะครับ เดี๋ยวอะไรไหมครับ เดี๋ยวรอนะรอแป๊บเดียว
ค่ะได้
10:30เอ้ย 11:30
ได้ 11:30 11:30
ได้เดี๋ยวผมจะรอข้างในเดี๋ยว
เอกสารอยู่กับพี่ไหม พี่เปียก
ได้
เอกสารอยู่กับพี่ไหม
ฮะ
เอกสารอยู่กับพี่ไหมคะสำนวนคำร้องวันนี้
อยู่ที่ปปช.
ไม่ยังไม่ได้ยื่นเลยเหรอ
ยัง
เฮ้ยอยากให้โชว์ไง
ยังเดี๋ยวให้ท่านเอง
เข้าไปแล้วเหรอ อ๋อ
Big Surprise ที่จะมากี่คนพี่เปียก
เป็นเข่ง
เป็นมาเป็นเข่งแล้ว
เป็นเข่ง
ที่จะฟ้องเนี่ยที่จะมีดำเนินคดีเนี่ย
เป็นเข่งนี้คือหลักสิบเหรอ
มีเป็นบุคคลหรือว่าเป็นองค์กรด้วย
เป็นองค์กร
เป็นองค์กรใช่ไหมครับ
ใช่
ก่อนร้ององค์กรเลยไม่ได้ร้องตัวบุคคล
ไม่ต้องตัวบุคคล
บุคคลด้วย
มีบุคคลด้วยแล้วก็องค์กรด้วย
และผมจะบอกให้นะจะมีคดีเกี่ยวกับ เรื่องศาลรัฐธรรมนูญด้วย
อื
ใบแล้ว
ม อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพด้วย
โอ้
เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าสิ่งที่คุณมาห้ามผมว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ พี่เปียกพี่เปียกพี่เปียกขา พี่เปียกขาขออีกทีได้ไหม
ว่า
ฝากถึงคนที่โทรหาพี่อ่ะ
อ๋อ
ขออีกทีขออีกทีขอแบบชัดๆหน่อย
บอกว่าถ้าวันนั้น คุณไม่โทรมาหาบิ๊กโจ๊ก แล้วมาห้ามผม เหตุการณ์วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นี่คือปฐมบท ฮ่องเต้เปลี่ยนแล้วครับ
อืม
เปลี่ยนจากสุรเชษฐ์หักพาน เป็นผู้ใหญ่ที่จะมานี่แหละครับ
สายวันนั้นทำให้มีกี่คดีในวันนี้คะพี่
ประมาณ 4-5 คน
ไปไหนบ้างคดีที่ว่า
อย่าเนี่ยผมบอกเมื่อกี้ไง นะครับมันมีตั้งแต่หลายๆเรื่องนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ
เดี๋ยวรอท่านเสรี
ขอบพระคุณ
บอกเสรี
ตายแล้ว
มี
เมื่อกี้เฉลยแล้วนะฮะเฉลยแล้ว
นะ
ไม่เป็นไร
นี่เลยพี่
ใช้ป่ะพี่